พร้อมแล้วหรือยัง
<laughs> พร้อมแล้วหรือยังจะ
พร้อมแล้วหรือยัง
<laughs> อ่า
กับค่าใช้บริการโทรศัพท์มือถือที่ก็มีทั้งในเรื่องของการโทร
ครับ
แล้วก็เรื่องของอินเทอร์เน็ต
อืม
ในแต่ละเดือนที่มีโอกาสจะ เปลี่ยนแปลงในอนาคต
เออเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเออ
นะมิติที่1 โฟกัสกันที่เรื่องของ
ฮะ
อัตราค่าบริการ
อ่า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 
มิติที่ 2พร้อมแล้วหรือยัง
ครับ ครับ
<laughs> ที่เรา อาจจะได้เห็นการก่อหนี้
อ่า
เพิ่มขึ้น
อ๋อ
ของกลุ่ม True Corporation
อ่า
เพราะว่าหลังจากการควบรวมนี่จะมีทรัพย์สินของ
ก่อนนี้ ครับ
DTAC เข้ามาสำทับเพิ่มเติม
อ่าใช่
นะทำให้ทั้งเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของส่วนทุนเนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้น
ครับ
การจะไปก่อหนี้
ฮะ
ไปกู้หนี้ยืมสิน
ใช่
มันก็จะทำได้สะดวกคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
อืมอืมอืม
มิติที่ 3 พร้อมแล้วหรือยัง
ครับ ครับ
ที่เราอาจจะได้เห็นการเรียกเพิ่มทุน ของกองทุน DIF
อ๋อ DIF
เรียกเพิ่มทุนเพื่อมาซื้อทรัพย์สินซึ่งเป็นใยแก้วนำแสงนะฮะโครงข่ายใยแก้วนำแสงเนี่ย
ครับ
ในส่วนของ DTAC เข้าไปเพิ่มเติม
อืม
ไว้ในกองทุน
อ่า
เพื่อที่ นะ ฝั่งบริษัทใหม่ที่มีการขายทรัพย์สินไปก็จะมี
ครับ
กำไรพิเศษ
อืมอืมอืม
จากการจำหน่ายสินทรัพย์ดังกล่าว
ครับ
นะครับก็จะเอามาเป็นเงินหมุนเวียนหรือจะมาจ่ายปันผลพิเศษหรืออะไรก็ว่ากันไป นะเป็น
อืมครับ
3 มิติหลักๆที่เรามีโอกาสจะได้พบเจอในช่วงต่อจากนี้หลังจากการควบรวมกิจการระหว่าง True กับ DTAC
ครับ
เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวในวงการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับว่าในวันที่ 22 ธันวาคมที่จะถึงนี้เนี่ยคณะกรรมการของทั้ง2บริษัทคือ True และก็ DTAC จะมีการประชุมเพื่อกำหนดวันรับซื้อหุ้นคืนจากผู้ที่ไม่เห็นด้วย
อืม
กับการควบรวมกิจการในครั้งนี้
ครับ
อีกทั้งนะครับทางคณะกรรมการจะมีการกำหนดวันเรียกประชุมร่วมของผู้ถือหุ้นทั้ง2บริษัทในวันที่ 27 มกราคมก็คือเดือนแรกของปีหน้าที่จะถึงนี้ด้วยเลยนะครับ
ครับ
เพื่อลงมติตั้งบริษัทใหม่ก่อนไปจดทะเบียนบริษัทใหม่
อืม
พร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารและคณะผู้บริหารรวมทั้งขอเพิกถอนหุ้น True กับ DTAC ออกจากตลาดหลักทรัพย์จากทางสำนักงานกลต.นะครับรวมถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์
ครับ
ปีหน้านี้นะฮะซึ่งในวันเดียวกันนั้นเองเนี่ยเมื่อมีการเพิกถอนหุ้น True กับ DTAC
ครับ
ก็จะเป็นวันแรกที่หุ้นบริษัทใหม่เข้ามาจดทะเบียนแล้วก็ทำการซื้อขาย
อืม ครับ
โดยในวันที่ 27 มกราคมนะครับจะเป็นวันซื้อขายสุดท้ายของหุ้น True และ DTAC ก่อนจะหยุดเทรดในวันที่ 30 31 เปิดมา 1 กุมภาพันธ์
ครับ
ก็จะเป็นวันแรกที่หุ้นใหม่เข้ามา
นะฮะก็จะเป็นอันนี้เป็นไทม์ไลน์ที่น่าสนใจนะครับถ้ารายละเอียดนะครับอย่างวันที่ 22 นี่ก็ประชุมแล้วก็กำหนดในแง่ของการซื้อหุ้นคืนเพราะเนื่องจากว่าเขาจะเป็นการซื้อหุ้นคืนจากผู้ถือหุ้นของทั้ง True และ DTAC ที่ไม่เห็นด้วยกับการควบรวมในครั้งนี้คงจำก็ได้ฮะถ้าย้อนไปในวันที่วันมีการโหวตเนี่ยนะครับก็จะมีผู้ถือหุ้นกลุ่มหนึ่งฮะประมาณสัก0.
อืม
ประมาณสัก 2% ไม่เกินนั้นนะครับที่ไม่เห็นด้วยจากการ ควบรวมในครั้งนี้ทาง True DTAC ก็จะมีการซื้อหุ้นคืนภายใต้ชื่อของสิทรินคงจำกันได้บริษัทนี้นะครับก็จะมีการซื้อหุ้นคืนกลับไปนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เห็นด้วยและหลังจากนั้นก็จะมีการกำหนดในเรื่องของวันที่จะมีการเขาเรียกว่าประชุม วิสามัญผู้ถือหุ้นเพื่ออันนี้ลงมติบริษัทชื่อบริษัทใหม่ตอนนี้ยังไม่ระบุออกมานะครับว่าชื่ออะไรแต่ก็จะมีการกำหนดว่าชื่ออะไรนะครับกรรมการเป็นยังไงอะไรต่างๆผู้บริหารก็จะครบเสร็จสรรพก็จะประมาณวันที่27แล้วก็นี่นะฮะวันที่27เดี๋ยวจะเป็นวันสุดท้ายอีกวันหนึ่งที่เป็นวันสุดท้ายของการที่หุ้น
อืม
True และ DTAC เทรดแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วเขา swap กันยังไงนะครับตามที่มีรายงานมาก็คือเขาจะ swap โดยอัตโนมัติครับ
อืม ก็บริษัทใหม่เองจะมีทุนจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 138,208 ล้านบาทนะครับ
ครับ
โดยเป็นหุ้นสามัญจำนวน 34,552.1 ล้านหุ้นอันนี้ราคาพาอยู่ที่ 4 บาท
อืม
คุณสุภชัยครับ
ครับ
แล้วก็สำหรับราคาที่เขาจะรับซื้อคืนจากผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการควบรวม
ครับ
True นี่ก็จะอยู่ที่5บาท15 สตางค์ส่วน DTAC จะอยู่ที่50บาท50 สตางค์
อืม
เอาละในมุมของผู้ถือหุ้นทั้ง2บริษัทนะ
ครับ
เอาจริงๆผมยังมองไม่เห็นว่า
อือฮึ
จะมีเหตุผลใดที่จะไม่เห็นด้วย กับการควบรวมในครั้งนี้อันนี้ในมุมผู้ถือหุ้นแต่ในมุมประชาชนผู้ใช้บริการ
อืม อ่า ครับ เออเออเออ
อันนี้ผมว่ามันมีหลายมิติที่ต้องไปคำนึงถึง
อืมเออเออใช่ใช่หลายมิติ
นะหลายมิติหลายมิติคุณสุภชัยครับ
อ่า ครับ
ก็มีการประเมินด้วยนะครับอย่างบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทย ที่ระบุว่ากระบวนการควบรวม True กับ DTAC นะครับก็จะเสร็จสิ้นภายในช่วงไตรมาสหนึ่งนะฮะของปีหน้าดังนั้นจึงเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อ True นะครับจากเดิมถือโดยกำหนดราคาเป้าหมายเนี่ยไว้ที่5บาท
ครับ
ขณะเดียวกันทางบล.กสิกรไทยนะครับได้ประเมินมูลค่าหุ้นของบริษัทใหม่หลังจากการควบรวมกิจการระหว่าง True กับ DTAC ไว้ที่ระดับ10บาท32สตางค์
อืมนะฮะมีบัตร
หุ้นใหม่นี่ก็คือซิทรินถูกไหม
ยังไม่มีชื่อที่ชัดเจน
ยังไม่มีชื่อ
เดี๋ยวจะมีการแต่งตั้งอีกตั้งชื่อ
แต่มันก็จะ
จะอยู่
เป็นการแปลสภาพจากซิทริน
ครับ อ่าอ่า
ซึ่งเป็นผู้มารวบหุ้น
อ่าใช่ใช่มาร่วมหุ้น
นะครับของทั้ง True และ DTAC ไปก่อนในเบื้องต้น
ครับ
โอเค ก็เป็นไทม์ไลน์นะฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าต่อจากนี้ หลังจากที่ศาลปกครองเองก็มี คำสั่งนะฮะ
ครับ
โดยการยกคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว
อ่าใช่
เพื่อ ทุเลาคำสั่งของกสทช.ที่เป็นการรับทราบ การควบรวมกิจการระหว่าง True กับ DTAC
อ่า
ว่าไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องแปลก
ครับ
ที่อีกหน่อยก็คงต้องมีการบรรจุลงในตำราเรียน
อืม
ว่า True กับ DTAC เนี่ย
อืม
ทำธุรกิจคนละประเภทกัน
อ่า
ใช่ไหมฮะอ้างอิงจากคำสั่งของกสทช.ที่ว่าเป็นการรับทราบ
ครับ อ่า
การควบรวมแต่ไม่ได้พิจารณาว่าจะให้ควบหรือไม่ให้ควบ
อ่าใช่
นะฮะเพราะมันก็มีความแตกต่างระหว่างรับทราบกับพิจารณา ถ้ารับทราบเนี่ยก็แปลว่า True กับ DTAC เป็นคนละประเภทกิจการกัน แต่ถ้าพิจารณาจะให้ควบหรือไม่ให้ควบเนี่ย
อ่าใช่ อืม
มันก็หมายถึงว่า True กับ DTAC เป็นกิจการประเภทเดียวกัน แต่ในเมื่อผลที่ออกมามันเป็นทางแรก
อืม ครับ
ก็อีกหน่อยคงต้องมีการบรรจุกันไว้ในตำราเรียน
อืม
จำใส่กะโหลกเอาไว้นะฮะคุณสุภชัย True กับ DTAC นี่มันคนละประเภทกิจการกันนะ
เออคนละประเภทนะไม่เหมือนกันเออ
หลายคนเขาก็แซวเอ๊ะไม่เหมือนกันนี่
เออ
คือฝั่งหนึ่งเป็นธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง กับอีกฝั่งหนึ่งเป็นธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วต่ำหรือเปล่า <laughs> มันเลยไม่เหมือนกัน
เออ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 นะครับ
โอเค